สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง KaiTong Family นะครับ วันนี้ไก่โต้งจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ติดตามรับชมด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และฝากด้วยคลิปอื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ได้เข้าไปชมนะครับ ยังไงก็ขอให้ฝากเข้าไปชมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้นะครับไก่โต้งก็พามาถึงวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อตั๋วขึ้นรถสองแถวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ คนละ ยี่สิบ บาทนะครับ ที่ทางวัดจัดขึ้นให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของวัดถ้ำผาแด่นก่อนนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ แต่ถ้าผมพูดอะไรผิดผมก็ขอ กราบขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งสภาพของวัดนะครับก็เป็นธรรมชาติร่มรื่นมีต้นไม้นะครับ และมีโขดหินขนาดใหญ่เหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนานะครับ ซึ่งในอดีตได้มีพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ สายวิปัสสนาหลายองค์มาจำพรรษาปฏิบัติธรรมนะครับ อาทิเช่น หลวงปู่มั่นปริภูทันโตนะครับ มาจำพรรษา และเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มีพระอาจารย์ประกรณ์กันตวิโรนะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสในวัดนะครับ ได้เข้ามาพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ และพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะ เพื่อดึงดูดประชาชนและกลุ่มวัยรุ่นให้เข้ามาวัดมากขึ้นนะครับ ระหว่างทางเดินขึ้นเข้าไปในวัดนะครับ ก็จะมีพันไม้นานาชนิดให้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเฟิร์น ต้นมอส หรือว่าจะเป็นสับปะรดสีนะครับ ก็จะมีให้เราชมตลอดการเดินทางนะครับ เราสามารถแวะเดินชมถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับ อยู่ที่บ้านดงน้อยนะครับ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดสกลนครประมาณ สิบเจ็ด กิโลนะครับ วัดนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครนะครับ ที่มีความงดงามด้วยการแกะสลักบนหน้าผาหิน ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ สวยงดงามถ่ายทอดเรื่องราวพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในจังหวัดสกลนคร มีความเป็นมานับร้อยปีนะครับ โดยมีชื่อตามทะเบียนสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อเราเข้าไปในเขตวัดนะครับ ก็จะมีให้เราร่วมทำบุญในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติด ธงหรือทำบุญร่วมผ้าป่านะครับ และเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีมองไปด้านหน้าก็จะเห็นพญาครุฑเวสสุวรรณนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาถึงวัดแล้วนะครับ จุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้ในการถ่ายรูปนะครับ ก็คือถ่ายกับหินสีทองนะครับ ที่ทางวัดบอกว่าเปรียบเสมือนกับเขาพระสุเมรุนะครับ โดยอยู่บนก้อนหินใหญ่อีกก้อนหนึ่งนะครับ โดยก้อนหินอยู่ข้างล่างนะครับ มีการแกะสลักเป็นพระพุทธสีหาไสยาสน์นะครับ ซึ่งมีขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว สิบเก้า เมตรนะครับและอีกฝั่งด้านหน้านะครับ ก็จะมีการแกะสลักเป็นพญาครุฑเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ ดูแล้วมีความน่าเกรงขามด้วยนะครับ ถัดมาบริเวณนี้นะครับก็จะมีรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางพื้นของทางวัดให้ประชาชนได้มาสักการะอีกด้วยนะครับ และอยู่ข้างๆก็จะมีจุดแลนด์มาร์คที่ต้องห้ามพลาดของทางวัดถ้ำผาแด่นเลยนะครับ นั่นก็คือองค์พญานาคปกขนาดใหญ่ที่มีรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ใต้เศียรพญานาคนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปที่มีความสวยงามน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเลยนะครับ จากความเชื่อของชาวจังหวัดสกลนครนะครับที่มีต่อตำนานพญานาคนะครับ ซึ่งในจังหวัดนี้ก็มีมานานนะครับจากตำนานผาแดงนางไอ่นะครับทำให้ทางวัดวาอารามหลายแห่งได้มีการสร้างรูปปั้นพญานาคขึ้นนะครับ รวมถึงวัดแห่งนี้ด้วยได้มีการจัดสร้างพระพุทธมหาราชานาคาบรีลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นรูปปั้นพญานาคปกเจ็ดเศียร สูง สิบเก้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเลยนะครับ มีลำตัวขดเป็นฐานสามรอบ รองนั่งพระพุทธเจ้า ส่วนกลางถึงปลายเลื้อยไปตามซอกผา โดดเด่นไปด้วยสีเหลืองทองนะครับ ตัดไปกับต้นไม้เขียวขจี มีลวดลายอ่อนช้อยราวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ นอกจากนี้นะครับทางวัดยังมีศาลายาใจคนบุญนะครับ ที่มีการนำเอาต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ที่หายากอายุหลายร้อยปีนะครับ มาทำเป็นเสาศาลา เป็นการอนุรักษ์ให้อนุชนรุ่นหลังนะครับ ได้มีการเข้ามาชมนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ บริเวณแห่งนี้สามารถชมทิวทัศน์และถ่ายรูป และสามารถมองเห็นตัวเมืองสกลนครและทะเลสาบหนองหานได้นะครับ เดินตามทางเที่ยวชมธรรมชาติมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอพญาเต่าภูผาแด่นมหาโพธิสัตว์นะครับ ซึ่งมีลักษณะของเต่าตัวใหญ่ มีสีสันสวยงามนะครับ ผู้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมวัดนี้ห้ามพลาดจริงๆครับจุดนี้นะครับ และเราสามารถไหว้ขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเที่ยววัดถ้ำภูผาแด่น จังหวัดสกลนครไว้เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ KaiTong Family ครับผม และอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ